พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
13 ตุลาคม เวียนบรรจบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตาราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงประกอบพระราชกรณียกิจกว่า 4,000 โครงการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวสยามโดยแท้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน สุทธิทีวี และบริษัทในเครือ